มหาลัยสยองขวัญเรื่องที่หนึ่งเป็นเรื่องลิฟต์แดงครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหตุการณ์สิบสี่ตุลาก็คือเหตุการณ์สิบสี่ตุลาก็เป็นเหตุการณ์ที่โหดร้ายประมาณนึงเหมือนที่ทุกคนรู้อยู่เนาะแล้วก็ลิฟต์ตัวนี้เนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้ววันหนึ่งมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่นักศึกษาเขาไปหลบลิฟต์แล้วก็มีกลุ่มคนถือปืนมาแล้วก็พยายามที่จะสังหารนักศึกษาในลิฟต์ตัวนั้นทำให้ลิฟต์ตัวนี้เนี่ยมีเลือดกระจายเต็มลิฟต์ไปหมดเลยแล้วหลังจากจบเหตุการณ์นั้นนะเขาก็มีการชำระล้างลิฟต์ตัวนั้นใช่ไหมแต่ว่าเขาเล่ากันนะว่ามีบางจุดที่ไม่สามารถที่จะลบเลือดออกได้แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเขาก็เลยเปลี่ยนลิฟต์ตัวนี้ให้เป็นลิฟต์สีแดงเลยต่อมาเป็นศาลในห้องน้ำหญิงตึกวิศวะครับเออมีนักศึกษาสาวสถาปัตย์คนหนึ่งอกหักจากความรักแล้วก็ไปผูกคอตายในห้องน้ำวิศวะแห่งนั้นแล้วนักศึกษาที่อยู่บริเวณนั้นก็จะมักจะเจออะไรแปลกๆก็อย่างเช่นเข้าไปใช้ห้องน้ำแล้วรู้สึกว่าบางทีเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะเหมือนมีเสียงเคาะที่ฝ้าด้านบนเคาะแล้วก็ขูดอะไรทำนองนั้นทีนี้พอแหงนหน้ามองขึ้นไปก็พบว่ามันมีคราบสีแดงๆเป็นเป็นน้ำแดงๆเปื้อนๆลอยฝ้าอยู่ซึ่งมันค่อนข้างที่จะขนลุก